ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้ผมจะพามาทำน้ำสมุนไพรบำรุงสุขภาพและต้านเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า กันนะครับตามมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักสรรพคุณของกระชายกันก่อนนะครับกระชายมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ ลดไข้ช่วยขับลมแล้วยังมีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อไวรัสต่างๆโดยเฉพาะไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามทุกท่านนะครับ ควรไปค้นหาความรู้เพิ่มเติมเรื่องกระชายกันก่อนนะครับ เรามาทำน้ำกระชายดื่มกันเลยครับ กระชายเมื่อเราซื้อมาแล้วนะครับเราจะต้องไปทำการล้างเพื่อขจัดคราบต่างๆนะครับให้หัวของกระชายออกเป็นสีแบบนี้นะครับ สีออกอมเหลืองแบบนี้นะครับสีออกน้ำตาลน้ำตาลที่เกาะนะครับเราสมควรเอาออกให้หมดนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะมาหั่นกระชายกันนะครับ เมื่อเราทำการหั่นกระชายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนสามขีด ผมจะใช้น้ำนี้นะครับ น้ำแร่นะครับเพื่อใช้ในการผสมทำน้ำกระชายดื่มนะครับ น้ำแร่มีประโยชน์นะครับมีวิตามินมากมายนะครับและมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับจะใช้ในการผสม โดยผมจะใช้เครื่องปั่นนะครับในการปั่นกระชาย เทกระชายลงไปเลยครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะต้องนำน้ำนะครับมาผสมเพื่อ ใช้ในการปั่นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่กระชายลงไปอย่างเดียว กระชายจะปั่นไม่ละเอียดนะครับ หลังจากนั้นปิดฝานะครับ แล้วทำการปั่นนะครับ หลังจากปั่นได้ที่แล้วนะครับ มาดูนะครับน้ำกระชายก็จะออกเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการปั่นกระชายจนละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะใช้กระชอนกรองนะครับเพื่อเอาแต่น้ำกระชายอย่างเดียวนะครับ กากเราจะใช้ไม่ได้นะครับ แล้วเราก็ได้น้ำกระชายจากการปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับสีก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเติมส่วนผสมอื่นต่อไปนะครับ เมื่อกี้ผมได้ใช้นะครับน้ำแร่ไปแล้วหนึ่งขวดนะครับในการผสมในการปั่น แล้วผมจะใช้น้ำแร่อีกหนึ่งขวดนะครับ เทลงไปผสมกับน้ำกระชายที่เราได้ปั่นแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งคือมะนาวนะครับผมจะใช้มะนาวประมาณครึ่งแก้วนะครับ ผมจะใช้เครื่องบีบมะนาวนะครับ แล้วเราก็ได้น้ำมะนาวครึ่งแก้วเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเทลงไปผสมรวมกันกับส่วนผสมอย่างอื่นนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมจะใช้นะครับน้ำผึ้ง ที่ผมได้ซื้อมานะครับเป็นผึ้งเลี้ยงนะครับ ขวดหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท โดยผมจะใช้นะครับ ประมาณนะครับ ประมาณครึ่งแก้วนะครับ จะเทยากนิดนึงนะครับสำหรับ น้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งก็มีประโยชน์นะครับ แล้วเราก็เทลงไปรวมกับ น้ำกระชายและ น้ำแร่ที่เราได้เทลงไปก่อนแล้วนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับเราจะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ กลิ่นหอมเชียวครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการทำน้ำกระชายดื่มเพื่อสุขภาพและป้องกันโรคโควิด สิบเก้า หรือโคโรนานะครับ เดี๋ยวเราเสร็จจากนี้แล้วเราจะนำไปกรอกใส่ขวดนะครับ แล้วเราก็ได้น้ำกระชายพร้อมดื่มแล้วนะครับเพื่อสุขภาพและป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ ดูสีสันนะครับน่าดื่มไหมครับสีขาวอมเหลืองนะครับ น้ำกระชายนี้นะครับเราสามารถเก็บไว้ได้นานนะครับโดยการแช่ตู้เย็นนะครับเราจะแช่ทั้งเหยือกแบบนี้นะครับหรือว่าแบ่งใส่ขวดเพื่อรับประทานได้ทุกวันนะครับเวลาท้องว่างนะครับเรารับประทานได้นะครับ เวลาเช้าหนึ่งขวดหรือว่าหนึ่งแก้วก็ได้ครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบ่งใส่ขวดนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งใส่ขวดเพื่อทำการดื่มทุกวันนะครับ ผมจะมากรอกน้ำกระชายนะครับใส่ขวดนะครับขวดขนาดนี้เหมาะสมกับหนึ่งมื้อนะครับ แต่สำหรับขวดขนาดนี้นะครับเราต้องใช้ดื่มประมาณสองมื้อนะครับแบ่งครึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการกรอกแล้วก็ผมก็จะนำไปใส่ตู้เย็นที่บ้านของผมด้วยนะครับ ปิดฝาให้แน่นนะครับแล้วก็นำไปใส่ตู้เย็นนะครับแบบนี้ใช้ได้แล้วนะครับน้ำกระชายพร้อมดื่มนะครับใช้ดื่มทานได้ทุกวันนะครับ แล้วเราก็ได้น้ำกระชายพร้อมดื่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามส่วนผสมที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นนั้นนะครับจะได้ประมาณหกขวดนะครับขวดเล็กนี้นะครับ จะใช้ดื่มหนึ่งวันนะครับ เวลาท้องว่างหรือเวลาไหนที่เพื่อนๆสะดวกก็ได้นะครับ แล้วขวดใหญ่นี้นะครับจะใช้ดื่มได้สองวันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ เมื่อเรากรอกใส่ขวดเรียบร้อยแล้วนะครับเราควรไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ จะใช้ได้หนึ่งเดือนนะครับหรือระยะเวลาการเก็บได้หนึ่งเดือนนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับเราควรดูแลตัวเองด้วยนะครับด้วยการกินร้อนช้อนกลางล้างมือเว้นระยะห่างและสวมหน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองด้วยนะครับและคนรอบข้างด้วยนะครับ แล้วเราจะห่างไกลจากโควิด สิบเก้า กันนะครับ และคลิปนี้นะครับการทำน้ำกระชายต้านโควิดนะครับและบำรุงสุขภาพผมหวังว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์จากคลิปที่ผมทำนี้นะครับ และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังต่อไปนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม